สวัสดีครับพบกับที่ช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคย แหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว เสริมคมแนวรุกอาร์เซน่อลเล็งดึงไอแวนโทนี่ร่วมทัพช่วงมกราคมเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษตีข่าวอาร์เซน่อลจ้องดึงไอแวนโทนี่มาเสริมแนวรุกในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเชื่อกันว่าเบรนท์ฟอร์ดตั้งค่าหัวของเขาไว้ที่อย่างต่ำ หกสิบ ล้านปอนด์อาร์เซน่อลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อไอแวนโทนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดในตลาดการเสริมทัพช่วงเดือนมกราคมนี้ตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดี ไอ้ปืนใหญ่ทำประตูในลีกไปแล้ว สิบเอ็ด ประตู จากการลงเล่น หก นัดของฤดูกาลนี้ แต่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของพวกเขามองว่าแนวรุกยังไม่ดีเท่าที่ควร และต้องการหัวหอกตัวใหม่สำหรับภารกิจลุ้นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม แม้ว่าตอนนี้โทนี่จะติดโทษแบนห้ามลงเล่นเป็นเวลา หก เดือนจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ ภายหลังเขาโดนตัดสินว่ามีความผิดฐานเล่นพนันในเกมที่ทีมของเขาลงเล่น แต่บทลงโทษนั้นจะมีผลจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ ทำให้เขายังพอกลับมาลงสนามในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลปัจจุบันได้ สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าที่จริงอาร์เซน่อลชื่นชอบในตัวโทนี่มาพักหนึ่งแล้ว และคงจะดึงเข้ามาร่วมทัพตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หากไม่ใช่เพราะเขาโดนแบนไปก่อน โดยเป็นที่เชื่อกันว่าเบรนท์ฟอร์ดพร้อมปล่อยแข้งชาวอังกฤษแต่ก็ต้องการค่าตัวอย่างน้อย หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท เอาละครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sportsnewTDED ของเราด้วย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ